เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาจัดกิจกรรมแต่งตัวตามคอมเมนต์นะครับนะแต่งตัวตามคอมเมนต์เลยไปดูกันว่า เออ ก็จะมีให้บอกนะครับว่าจะเต้นท่าไหนใส่ skin ปืนอะไรนะครับ มาเดี๋ยวไปให้ดูชุดกันเลยว่าผมมีชุดอะไรบ้างนี่ครับชุดเซ็ต ส่วนทรงผมก็ประมาณนี้ ไม่ดูช้าๆ นี่เดี๋ยวจะเอาเป็นของตัวผู้ชายก่อนนะครับ แล้วตัวผู้หญิงค่อยทำอีกทีนึงนะครับ นี่เลย เสื้อรับเสื้อ เสื้อก็จะมีเยอะนะครับทุกคนแจ้งเป็นรายละเอียดของมันมาเลยนะ เดี๋ยวผมใส่ผิดแล้วโดนด่าอีก นี่นะครับกางเกง มีกางเกงยากุซ่าด้วยนะครับ นี่ ก็รองเท้าจะมีตีนเป่าเป็นลักษณะสำคัญ ก็จะมีประมาณนี้ ก็ท่าทางนะครับ ท่าทาง ทุกคนอ่านชื่อของท่าทางนะ เดี๋ยวผมกดให้ดูทุกคนบอกเลยนะครับว่าจะให้กดท่าทางอันไหนนะครับ มาที่กระเป๋านะครับ จะให้ใส่กระเป๋าอันไหนบอกมาได้เลย มีอะไรกระเป๋าเลย คนดูชื่อกระเป๋าเองละกันนะครับ ผมไม่ดีกว่า จะเลื่อนให้ดูละกัน นี่นะครับ มีกระเป๋าหมูด้วยนะ กระเป๋ากระต่าย ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันที่ skin ปืนกันเลย skin ปืนนะครับ ผมจะเอาแต่ปืนที่ถือหน้าล็อบบี้ได้นะครับ เป็นพวกปืนอันนี้นะครับ ปืนอัพเวล ปืนอัพเวล จะมีกา ฟามาส ก็ เอ แปด เอ็ม พี ไฟ ก็ไม้กระบองก็ปืน ปืน เอ็ม โฟร์ สีแดงนะครับ เอ็ม โฟร์ ฟ้า มีประมาณนี้ สองควง กระทะ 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 เอ้ย มีด มีด ก็มีด ก็มีด กระบอง กระบองคาตานะนะครับนี่คาตานะก็มี ก็มีดบินสองอันมีดบินหรือว่าจะเป็นหมัด ระเบิดนี่ถือไม่ได้ลืมไป ก็มีทอมสันนี่ไม่นับนะเพราะยังไม่ได้ ประมาณนี้นะครับ บอกมาเลย ว่าอยากให้แต่งชุดอะไรก็ จะให้ใช้กระเป๋าอะไรท่าทางอะไรก็ถือปืน skin อะไร แล้วเดี๋ยวผมก็จะไปให้คะแนนด้วยนะครับ ว่าคะแนนเต็มสิบตามความชอบของผมนะคือไม่ด่าผมนะครับ จะให้คะแนนตามความชอบของผมเลย ทุกคนก็เห็นแล้วใช่ไหมว่าผมชอบใส่ชุดแนวไหนนะเออ จะบอกให้นะขอเป็นแนวนักแข่งนะครับเออขอเป็นแนวนักแข่ง เพราะผมชอบเล่นนักแข่งช่วงนี้ผมจะเอาไปปั้นเป็นนักแข่งนะจะเอาไปเป็นชุดประจำนะครับ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ สำหรับวันนี้เราก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย